ไม้กันสั่นเซลฟี่ที่มีมอเตอร์กันสั่นหนึ่งแกน ตัวนี้มีราคาถูกกว่าตัวที่มีมอเตอร์สามแกน ซึ่งถูกกว่าประมาณ สี่ถึงห้า เท่าเลยครับ มีน้ำหนักที่เบามาก พกพาได้สะดวกครับ ปรับความสูงได้ แปดสิบหก เซนติเมตรนะครับ ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยถ่ายมุมกว้างได้นะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์แล้วก็ถ่ายรูปได้ และก็ยังเป็นขาตั้งกล้องให้กับเราได้ด้วย เพราะมี tripod ให้ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับแยมจาก หนึ่งเก้าแปดห้า Production นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับไม้กันสั่นมือถือเซลฟี่มอเตอร์หนึ่งแกน ราคาไม่ถึง พัน บาท ตัวนี้นะครับผมซื้อมาใช้เองนะครับก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าข้อดีข้อเสียเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะมาช่วยในการถ่ายภาพและวิดีโอให้กับคนที่ทำคอนเทนต์นะครับและก็ชื่นชอบการถ่ายภาพโดยที่มีงบประมาณจำกัดนะครับแบตเตอรี่ใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานถึง สอง ชั่วโมง ที่สามารถใส่กับโทรศัพท์ได้หลายรุ่นนะครับโดยตัวนี้จุดเด่นของมันนะครับมอเตอร์ที่เป็นหนึ่งแกนนะครับเดี๋ยวผมใส่โทรศัพท์ให้ดูแล้วกันนี่ครับก็ใส่โทรศัพท์ตรงนี้ครับง่ายๆนี่ครับอันนี้ผมใช้เป็นหัวเว่ยนะครับ วาย เจ็ด Pro แล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ครับก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับโอเคมาพูดถึงสเปคโดยรวมของมันก่อนนะครับสเปคโดยรวมของมันก็คือมันเป็นไม้กันสั่นเซลฟี่แล้วก็สามารถที่จะปรับความสูงได้ถึง แปดสิบหก เซนติเมตรนะครับก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยถ่ายมุมกว้างได้นะครับงานของเราเนี่ยมีความหลากหลายมีมุมภาพที่แปลกใหม่นะครับแล้วก็มีรีโมทมาให้ด้วยนะครับนี่รีโมทตัวนี้เป็นรีโมทบลูทูธนะครับก็สามารถที่เอาไว้ใช้กดเพื่อถ่ายภาพได้นะครับอย่างเช่นถ้าเรายืดสูงๆนะครับใช้ตัวรีโมทคอนโทรลตัวนี้ในการถ่ายภาพได้รวมถึงนะครับมันก็ยังเป็นขาตั้งกล้องให้เราได้ด้วยนะครับนี่พอเรายืดมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ เปิดเป็น tripod นะครับสามารถที่จะตั้งได้นะครับไม้กันสั่นและไม้เซลฟี่ต่างกันยังไงนะครับอันนี้นะครับเป็นความเข้าใจส่วนตัวของผมนะครับก็คือไม้กันสั่นก็จะต้องมีมอเตอร์ที่สามารถกันสั่นไหวได้ส่วนไม้เซลฟี่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีมอเตอร์นะครับก็จะมีเพียงแค่รีโมทหรือยืดได้นะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นทั้งไม้กันสั่นและก็เซลฟี่ในตัวจึงเรียกว่าไม้กันสั่นเซลฟี่นะครับและต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องความสำคัญนอกจากที่มันจะกันสั่นได้แล้วก็คือการจับถือครับเพราะอะไรการจับถือถึงสำคัญนะครับสมมุติว่าเราไปถ่ายข้างนอกนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะเป็นคนถ่ายให้อีกบุคคลหนึ่งนะครับการถือถ่ายในลักษณะแบบนี้มันจะดูมั่นคงกว่าเราถือในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราถือในลักษณะแบบนี้เนี่ยครับ และยิ่งมีการสั่นด้วยนะครับก็สบายเลยเราจะสร้างมุมมองได้หลากหลายมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายในลักษณะก้มต่ำแบบนี้เนี่ยครับเราก็ทำได้มุมกล้องเนี่ยก็จะได้ความสวยงามมากกว่าที่เราถือแบบนี้เพราะว่าการถือในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้มันสั่นไหวได้ถือแบบนี้จะรู้สึกเมื่อยกว่าแต่ถ้าเราถือในลักษณะแบบนี้เนี่ยน่าจะถือได้นานกว่าแน่นอนครับตัวนี้นะครับมันก็สามารถปรับเป็นแนวตั้งและแนวนอนได้นะครับเพียงแค่กดปุ่มสวิตช์ด้านหลังนะครับหนึ่งที ก็กลายเป็นแนวนอนแล้วครับ เอาสามารถเอาไปลง YouTube Facebook ได้เลยนะครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการปรับความสูงของมุมภาพนะครับทำให้เราได้ภาพมุมสูงนะครับ หรือเขาเรียกกันว่ามุมโดรนก็สามารถทำได้นะครับ โดยที่เราเนี่ยอาจจะไปถ่ายเพื่อนที่กำลังวิ่งหรือเดินอยู่นะครับ เราก็ยกให้สูงที่สุดครับ แล้วก็ถ่ายมามันก็จะได้มุมลักษณะเหมือนโดรนนะครับ เป็นการทำลายข้อจำกัดหากเราถือแบบนี้มันคงจะทำได้ยากมากครับดังนั้นนะครับการใช้ไม้กันสั่นเซลฟี่แบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มโอกาสให้เราได้มุมภาพให้มากกว่าเดิมนะครับพอมาถึงจุดนี้นะครับผมก็จะมาสรุปข้อดีข้อเสียของตัวไม้กันสั่นหนึ่งแกนตัวนี้นะครับเรามาดูข้อเสียกันก่อนเลยครับข้อแรกนะครับก็คือตัวนี้เป็นไม้กันสั่นที่มีมอเตอร์เพียงแค่หนึ่งแกนเท่านั้นนะครับการกันสั่นไหวเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนตัวมอเตอร์สามแกนที่ราคาสูงๆนะครับอย่างเช่น DJI OM หก Insta สามหกศูนย์ Flow อะไรพวกนี้นะครับพวกนั้นน่ะจะมีมอเตอร์สามแกนด้วยกันครับแต่ราคาเนี่ยมากกว่านี้ประมาณห้าเท่าครับเพราะว่าตัวนั้นจะประมาณ สี่พันเก้าร้อย ห้าพัน ประมาณนี้ครับแต่ตัวเนี้ยมันไม่ถึงพันและข้อสองนะครับขีดจำกัดในการเคลื่อนไหวมุมกล้องนะครับถ้าใครที่จะเอาไปใช้แบบมืออาชีพจริงจังไม่ใช่ผู้เริ่มต้นนะครับแต่คาดหวังว่าจะต้องไปเป็นไม้กันสั่นเหมือนพวกตัวรุ่นใหญ่ๆนะครับผมบอกเลยนะครับว่าไม่ตอบโจทย์แน่นอนครับตัวเนี้ยมันมีข้อจำกัดอย่างที่บอกไปเลยครับมอเตอร์มันหนึ่งแกนเท่านั้นนะครับการที่เราจะ move กล้องเร็วๆหรือว่าหวือหวามากเกินไปเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าไม่เหมาะเลยนะครับและก็ข้อสามตัวนี้ไม่มีการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันใดๆทั้งนั้นนะครับดังนั้นนะครับมันก็จะไม่มีลูกเล่นหวือหวาอะไรมากมายนะครับอย่างเช่นพวกถ่าย time lapse อะไรพวกนี้นะครับมันจะไม่มีในตัวนี้ตัวนี้นะครับจะเหมาะกับมือใหม่ที่ต้องการให้ภาพเนี่ยมีความนิ่งมากกว่าเดินถือถ่ายปกติเท่านั้นครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูข้อดีกันบ้างครับอันดับแรกนะครับตัวนี้มีราคาถูกกว่าตัวที่มีมอเตอร์สามแกนที่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆนะครับซึ่งถูกกว่าประมาณ สี่ถึงห้า เท่าเลยครับและข้อดีข้อสองนะครับตัวนี้มีน้ำหนักที่เบามากนะครับพกพาได้สะดวกครับใส่กระเป๋าสะพายหรือกระเป๋ากางเกงได้และด้วยความที่มันไม่มีแอปพลิเคชันอะไรเชื่อมต่อให้มากมายนะครับใส่กับโทรศัพท์ปุ๊บแล้วก็เปิดสวิตช์ใช้งานได้เลยครับไม่ต้องไปเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันให้ยุ่งยากนะครับมือใหม่ๆเนี่ยไม่ต้องปวดหัวเลยครับทำแค่สองอย่างครับก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยก็สรุปนะครับสำหรับไม้กันสั่นเซลฟี่ที่มีมอเตอร์กันสั่นหนึ่งแกนตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าราคาประหยัดเหมาะกับมือใหม่หรือ content creator ที่ยังไม่มีงบประมาณเยอะแยะมากมายนะครับก็สามารถที่จะเลือกตัวนี้ได้แต่ว่าถ้าใครเอาไปใช้งานแล้วเคยใช้ตัวมอเตอร์สามแกนมาก่อนนะครับมันกันสั่นได้ไม่เท่ากับสามแกนนะครับแต่ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าตัวนี้มันราคาประหยัดพกพาสะดวกแล้วก็การใช้งานเนี่ยมันไม่ซับซ้อนครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการเลือกใช้ให้เหมาะสมกับงานของเรานอกจากนี้นะครับมันก็ยังมีฟังก์ชันที่สามารถยืดได้แล้วก็มีรีโมทที่สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์แล้วก็ถ่ายรูปได้แล้วก็ยังเป็นขาตั้งกล้องให้กับเราได้ด้วยเพราะมี tripod ให้ตรงนี้นะครับนี่ ถ้าจะถามผมว่าแนะนำไหมนะครับผมก็แนะนำสำหรับมือใหม่นะแต่ถ้าสมมติว่าใครเป็นมือโปรแล้วก็ต้องการความ craft ต้องการให้ภาพสวยนิ่งแบบมืออาชีพเนี่ยผมก็ไม่แนะนำนอกจากที่มันจะกันสั่นได้แล้วนะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับเวลาเราถ่ายทำเนี่ยการจับถือมันทำให้เราเนี่ยสร้างมุมภาพต่างๆได้เพื่อทำให้งานของเราเนี่ยมันมีความหลากหลายมีความสวยงามเพียงแค่การจับถือที่ดูมั่นคงแบบนี้นะครับใครที่ไม่มีงบประมาณนะครับอย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่าการใช้ไม้กันสั่นเซลฟี่แบบนี้นะครับมันก็ควรที่จะมีนะครับจะไม่ใช่ตัวที่ผมแนะนำก็ได้หรือจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับผมแนะนำเลยนะครับว่าควรหามาใช้เลยนะครับและหากใครสนใจนะครับตัวนี้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับสามารถที่จะเข้าไปดูในลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอของผมได้เลยนะครับตัวนี้นะครับผมไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับซื้อมาใช้เองนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเออมันพอใช้งานได้แล้วก็เออมันน่าจะเหมาะกับมือใหม่นะก็เลยนำมาเล่าให้ฟังกันครับคอนเทนต์ในปัจจุบันเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายครับก็มีหลายคนนะครับที่หันมาทำด้านนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลทั่วไปหรือว่าจะเป็นในรูปแบบของบริษัทนะครับเขาก็จะทำสื่อของตัวเองทั้งนั้นนะครับคุณภาพของงานวิดีโอก็เลยเป็นส่วนสำคัญที่จะเอามาชี้วัดให้ผู้ชมเนี่ยเลือกดูได้นะครับนอกจากถ้าเรามีคอนเทนต์ที่ดีแล้วงานภาพเนี่ยก็ถือว่าสำคัญไม่แพ้กันครับถ้าคอนเทนต์ดีแต่ภาพเนี่ยมันสั่นไหวตลอดเนี่ยฮะก็คงไม่มีใครที่จะเลือกดูใช่ไหมครับเพราะว่าภาพมันจะออกมาเวียนหัวมากๆดังนั้นนะครับไม้กันสั่นตัวนี้มันก็เลยมาช่วยในจุดนี้ได้ที่เป็นการถือเดิน vlog ทั่วไปโดยการถ่ายให้เห็นหน้าตัวเองหรือว่าจะเป็นการถ่ายให้บุคคลที่สองซึ่งตรงนี้มันจะช่วยกันสั่นทั้งหมดและสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตาม หนึ่งเก้าแปดห้า Production นะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ gadget แชร์เทคนิคการถ่ายทำการตัดต่อรวมถึงข่าวสารวงการกล้องด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณครับ